สวัสดีจ้าลูกดิวแม่อีกแล้วนะจ๊ะจริงๆก็คือบอกไปหมดแล้วยินดีด้วยแล้วก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเพราะว่าพูดไปหลายทีเดี๋ยวพูดมากไปกว่านี้จะแบบกลายเป็นไลฟ์โค้ชแล้วนะคะแล้วก็ขอให้มีความสุขสนุกกับ chapter ใหม่ของชีวิต
เปิดคลิปแม่ชมค่ะ ส่งสารถึงลูกดิว หลังจากที่นักแสดงสาวดิวอริสรานะคะ ได้ออกมาประกาศชัดแล้วว่าตอนนี้ตัวเองตั้งครรภ์แล้ว สาม เดือน เมื่อวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมา นักแสดงสาวแห่งภาคพื้นทะเลอย่างดิวอริสรา ได้ประกาศข่าวดีว่าตนเองนั้นตั้งครรภ์ได้ สาม เดือนแล้วจ้า โดยได้จัดปาร์ตี้เล็กๆ บอกกล่าวเรื่องการตั้งครรภ์นี้ให้กับคนสนิท แต่ยังไม่ได้บอกว่าลูกน้อยในครรภ์นั้นเป็นเพศอะไร อีกทั้งยังให้เพื่อนๆในงานเนี่ยร่วมกันทายเพศลูกอีกด้วย หากใครทายถูกเอาเงินรางวัล สองหมื่น บาทไปเลยจ้า แน่นอนว่างานนี้คนในวงการบันเทิงแห่ยินดีจำนวนมาก หนึ่งในนั้นคือคุณแม่ซูเปอร์สตาร์ที่อยู่ในค่ายเดียวกันอย่างชมพู่อารยา ที่เคยพูดคุยกับสาวดิวเรื่องการมีลูกผ่านทางรายการสามแซ่บมาแล้ว ก็ได้อวยพรและแสดงความยินดีมาในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน โดยทางด้านหวานเจี๊ยบค่ะ ผู้จัดการคนสวยของทั้งสองคน ได้เผยคลิปผ่าน ติ๊กต็อก ของตนเอง จากแม่ชมถึงลูกดิว ในคลิปนั้นแม่ชมค่ะพูดว่า สวัสดีจ้าลูกดิว แม่อีกแล้วนะ จริงๆก็คือบอกไปหมดแล้ว ยินดีด้วยแล้วก็ดีใจกับวันนี้ของลูกดิว ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เอาเป็นว่ายินดีด้วยอีกครั้ง แล้วก็ดีใจที่ได้เห็นดิวเนี่ยมีความสุข แล้วก็ขอให้มีความสุข สนุกกับรูปแบบใหม่ๆของชีวิต เอาเป็นว่ามีอะไรคุยกับแม่ได้ รักเสมอจ้ะ ซึ่งทางเราค่ะมีคลิปของแม่ชมมาให้ชมกันด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีจ้าลูกดิวแม่อีกแล้วนะจ๊ะก็ จริงๆก็คือบอกไปหมดแล้วยินดีด้วยแล้วก็ ดีใจกับวันนี้ของลูกดิว ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเพราะว่าพูดไปหลายทีเดี๋ยวพูดมากไปกว่านี้จะแบบกลายเป็นไลฟ์โค้ชแล้วนะคะเอาเป็นว่า ยินดีด้วยอีกครั้งแล้วก็ ดีใจที่เห็นลูกดิวมีความสุข แล้วก็ขอให้มีความสุขสนุกกับ chapter ใหม่ของชีวิตนะกับบทบาทใหม่ เอาเป็นว่ามีอะไรก็ คุยกับแม่ได้ถามแม่ได้ นะคะ รักเสมอจ้ะ
ตอนนี้นะคะสาวดิวค่ะก็ตั้งครรภ์ได้ สาม เดือนกว่าแล้ว ซึ่งเวลาเนี่ยมันผ่านไปไวมากๆ อีกอึดใจเดียวเท่านั้นค่ะ เราคงได้ชมความน่ารักของเจ้าตัวเล็กในเร็ววันนี้แน่นอนค่ะ